สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรสองตัวบนที่สี่ชุดแบบตรงๆนะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับ เข้าติดต่อกันสามงวดซ้อนนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่หลุดยากนะครับผม ก็จะลงไว้ให้ชมกันเป็นแนวทางนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็เรามาดู ผลคำนวณย้อนหลังกันนะครับสูตรนี้นะครับเริ่มเข้านะครับตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดสามนะครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับ หลักสิบนะครับ ซึ่งเราจะได้เลขเด่นออกมานะครับสองตัวนะครับนั่นคือเลขเจ็ดเลขแปดงวดแรกนะครับซึ่งเข้าที่ตัวเด่นแปดนะครับ ต่อมาครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ย้อนหลังทำได้ที่ สามและสี่นะครับก็เข้าที่ตัวเด่นสามนะครับก็เอามาประกบคู่ชุดนะครับซึ่งจะได้ ทั้งหมด สี่คู่ชุดนะครับซึ่งจะมาหนึ่งชุดนะครับแบบตรงๆนะครับก็งวดแรกนะครับเข้าที่ ชุดนี้ครับแปดสามนะครับ อ่าก็เข้าอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับสูตรจะมาอย่างนี้ตรงๆนะครับ ต่อมาดูงวดที่สามงวดที่สองนะครับผลคำนวณย้อนหลังนะครับหลักสิบทำได้ที่สองและสามส่วนหลักหน่วยก็เช่นกันนะครับซึ่งงวดนั้นนะครับ ทั้งสิบและหน่วยครับได้เลขตัวเดียวกันนะครับผลสุดท้ายนะครับออกสามสามสองซึ่งสองส่วนที่มาติดมาครบสามตัวเลยนะครับ อ่า แต่สูตรนี้จะเด่นที่หลัก สิบหน่วยนะครับก็เป็นสูตรสองตัวนั่นเองนะครับ เอามาประกบชุดนะครับก็จะได้ สอง สอง สาม สองนะครับจะมีสอง สามและสาม สาม ก็ติดมาครบสามตัวเห็นไหมครับ แต่เราจะยึดไว้ที่หลัก สองตัวเท่านั้นนะครับ ก็ถูกเป็นสองงวดครับ ต่อมางวดที่สามนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาครับสูตรนี้ก็มาตรงๆนะครับ หลักสิบนะครับเด่นเก้าศูนย์ก็เข้าที่ตัวเด่นศูนย์นะครับส่วนหลักหน่วยเด่นสาม สี่นะครับก็เข้าที่ตัวเด่น สามนะครับ ก็ถูกติด ถูกติดต่อกันสามงวดนะครับ นี่นะครับ ซึ่งจะได้อย่างนี้นะครับ เป็นสูตรชุดปักหลักนะครับตรงๆนะครับ ทีนี้เรามา คำนวณย้อนหลังดูกันนะครับซึ่งจะได้ตามที่ผมย้อนหลังไว้ดูหรือเปล่านะครับเรามาคำนวณดูกันนะครับ ก็มีวิธีทำให้ดูนะครับ วิธีทำหลัก สิบบนนะครับซึ่งเราจะนำนะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับ เอามานะครับบวกด้วยหลัก เลขท้ายนะครับ สองตัวนะครับ ซึ่งใช้ หลักแสนนะครับบวกด้วยหลักหมื่นนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับสองครั้งนะครับ สุดท้ายนะครับมีเลขคงที่นะครับ นั่นคือสองนะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกแปดนะครับเป็นสิบห้าบวกด้วย สองนะครับเป็นเจ็ดนะครับ เด่นตัวแรกคือเลขเจ็ดนะครับเพิ่มอีกนะครับบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับจะเป็นแปดนะครับ อ่าฉะนั้นจะได้เลขเด่นหลักสิบครับนั่นคือสองตัวนี้ครับเจ็ดแปด ต่อมาดูหน่วยล่างอ่าหน่วยบนนะครับ อ่าก็ให้เรานะครับนำหลักหมื่นครับบวกกันนะครับสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยนะครับ บวกด้วยหลักสิบอย่างนี้นะครับ สุดท้ายนะครับบวกด้วยสามคงที่ นะครับ อ่าสามบวกกันสองครั้งเป็นหกบวกด้วยห้าเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยเก้านะเป็นยี่สิบบวกด้วยสามคนนี้เป็น ยี่สิบสามนะครับ เด่นตัวแรกคือสามเพิ่มมีหนึ่งแต้มเป็นสี่นะครับ อ่าเอามาจับคู่ชุดนะครับซึ่งจะได้อย่างนี้ครับ แปดสาม แปดสี่นะครับ เจ็ดสามและเจ็ดสี่ ซึ่งในสี่คู่ชุดนี้นะครับก็จะมาหนึ่งชุดตรงๆนะครับผลออกห้าแปดสามนะครับ อ่าหลักสิบเข้าที่ตัวนี้นะครับส่วนหลักหน่วยครับ เข้าที่เด่นสาม อ่าซึ่งสูตรจะเข้าที่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับห้าแปดสามนะครับก็จะมาที่คู่ท้ายนะครับ อ่าสองตัวนะครับสูตรนี้นะครับ ต่อมาดูงวดที่สองนะครับ เริ่มที่หลักสิบนะครับนำหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ อ่าบวกด้วยสองคงที่สามบวกกับสามนะครับเป็นเป็นหกบวกด้วยสี่เป็นศูนย์ศูนย์บวกสองเป็นสอง นะครับ เด่นตัวแรกคือสองเพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นสามนะครับ ต่อมาดูอ่าหน่วยบนนะครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งด้วยหลักร้อยหลักสิบสุดท้ายบวกด้วยสามคงที่นะครับอ่าหกบวกกับห้านะเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยแปดนะเป็นสิบเก้าบวกด้วยสามคงที่เป็นอ่ายี่สิบสองนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นสามนะครับ เอามาจับคู่ชุดได้เลยครับก็จะได้สอง สอง นะครับ สอง สาม สาม สอง สาม สามนะครับ อ่าทั้งหมดนี้นะครับจะได้สองอ่าจะได้ที่สี่ชุดนะครับ ซึ่งผลออกนะครับ สาม สาม สองนะครับ ก็คู่ชุดสองตัวนะครับก็เข้านะครับ ที่คู่ชุดนี้ครับสาม สองนะครับมาตรงๆถูกเป็นสองงวดครับ อ่าเห็นไหมครับสูตรนี้หลุดยากนะครับอ่า ซึ่งเลขอาจจะเยอะนะครับสี่ชุดนะครับ แต่หลุดยากนั่นเองครับอ่าก็มาดูต่อครับ อ่างวดที่สามนะครับอันนี้ผมย้อนให้ดูนะครับซึ่งสูตรอ่ามันจะมาอย่างนี้นะครับตรงๆนะครับ อ่าเก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกด้วยหกเป็นเจ็ดบวกด้วยสองนี่เป็นเก้านะครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นศูนย์ต่อมาหน่วยบนนะครับนำหลักแสนนะครับอ่าต่อไปครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ อ่าบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักอ่าบวกด้วยสามคงที่นะครับ อ่าสี่บวกกับสามนะครับเป็นเจ็ดเจ็ดบวกกับ สามเป็นสิบบวกด้วยสามนี่เป็น อ่าสิบบวกสามเป็นสามนะครับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่นะครับ ซึ่งจะอย่างนี้ครับเก้าสามนะครับ เก้าสี่ ศูนย์สามและศูนย์สี่นะครับ ซึ่งผลที่ออกนะครับจะจะสามสามสองนั่นคือเจ็ดศูนย์สามนะครับ ก็ยังมาตรงๆอยู่นะครับ อ่าหลักสิบเข้าที่ตัวเด่นศูนย์นะครับส่วนหลักหน่วยเข้าที่ตัวเด่นสาม ก็จะได้อย่างนี้ครับตรงๆเลยนะครับก็ถูกติดต่อถูกติดต่อกันสามงวดนะครับ อ่างวดนี้นะครับก็ ผมยังมั่นใจในสูตรนี้นะครับซึ่งจะต้องมีมาอีกแน่นอนครับ อ่า ก็ผมจะลงไว้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ อ่าเรามา พิจารณากันนะครับ อ่าเริ่มที่หลักสิบนะครับงวดนี้นะครับ นำหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นนะครับบวกด้วยหลัก หน่วยล่างนะครับสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ อ่าเก้าบวกสี่นะครับเป็นสาม สามบวกกับศูนย์บวกด้วยสองคงที่นะครับ เป็นห้านะครับงวดนี้นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับเป็นหกนะครับ อ่าต่อด้วยหลักหน่วยบนนะครับนำหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับอ่าบวกด้วยหลักร้อยสิบนะครับสุดท้ายบวกด้วยสามคงที่นะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามเป็นสิบแปดนะครับเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเก้า อ่าเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับก็จะได้ คู่ชุดนะครับสองตัวบนนะครับซึ่งจะจะมี ห้าแปดนะครับ ห้าเก้า อ่าหกแปด และหกเก้านะครับ อ่า หลักสิบเด่นสองตัวนะครับส่วนหลักหน่วยเด่นแปดเก้านะครับมาตัวนะครับ ซึ่งจะได้อย่างนี้ครับ อ่าสูตรนี้ค่อนข้างชัวร์นะครับก็อ่า สูตรนี้เข้ามาแล้วนะครับสามงวดนะครับสามงวดติดครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับจะต้องมีมานะครับจะต้องมีมาอีกแน่นอนครับ ก็ ผมยังมั่นใจในสูตรคำนวณที่ผมลงให้นะครับ อ่างวดนี้นะครับผมผมอ่ะมั่นใจประมาณนี้นะครับ ก็ในสี่คู่ชุดนี้ครับจะต้องมีมานะครับอย่างน้อยหนึ่งคู่ชุดนะครับแบบตรงๆนะครับ หรือมันจะออกตัวกลับก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอ่าถูกใจนะครับคู่ใดคู่หนึ่งก็กันตัวกลับไว้ด้วยก็ได้นะครับเผื่อสูตรจะ มาตัวกลับนะครับ อ่าเป็นแนวทางนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ อ่าซึ่งงวดใหม่นี้นะครับก็จะได้ที่สี่คู่ชุดนะครับเป็นสูตรสองตัวบนแบบตรงๆนะครับ อ่าก็ในงวดนี้นะครับถ้าเกิดสูตรเข้านะครับเราก็นำไปคำนวณต่อได้เลยนะครับก็มีวิธีทำให้ดูนะครับ อ่าก็ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับงวดที่หนึ่งตุลาคม อ่ารอลุ้นกันนะครับ อ่าซึ่งงวดนี้จะเป็นงวดแรกนะครับ จะได้ลุ้นกันเป็นงวดแรก ก็ในสี่คู่ชุดนี้ครับตัวที่มันเด่นสุดเลยก็จะมีนะครับที่มันชนกันหลายๆสูตรเลยนะครับ จะมีห้าแปดนะครับ อ่าที่จะเน้นไว้ให้เลยนะครับ อ่านี่ผมจะเลือกไว้ให้นะครับสองคู่ชุดนี้นะครับ อ่าที่มันเด่นสุดเลยนะครับ ก็จะได้สองชุดนี้นะครับ หรือเราจะเลือกเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับก็ถือว่าเด่นนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นไว้ให้นะครับแค่นี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าก็ในคลิปนี้นะครับ อ่า ก็เป็นสูตรนะครับ สูตรชุดปักหลักสองตัวบนแบบตรงๆนะครับ ก็ คำนวณให้ชมกันเป็นแนวทางนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะก็สำหรับในคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ